นี่คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ unit ขวัญใจหลายๆคน อย่าง Chronojet Dragon
ทำไมถึงทรยศ
แม้ว่าการกลับมาของเขานั้นจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง แต่ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า D-SS03 Stride Deckset Chronojet นั้นน่าซื้อแค่ไหน โอเคนะครับเนื้อหาจากในคลิปนี้ครับผมจะเอาเนื้อหาจากในไลฟ์วันอังคารของบูชิตั้งแต่วันที่ 16 23ถึง30 นะครับแล้วก็เอามาสรุปในเวอร์ชั่นของผมนั่นเองนะครับก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่า D-SS03 Stride Deckset Chronojet น่าซื้อแค่ไหนครับซึ่งแน่นอนครับว่า Stride Deck Set นะครับก็คือ deck เริ่มต้นนะครับที่มาพร้อมกับ Ace Card ที่หลายๆคนคุ้นเคยนะครับอย่าง Chronojet Dragon นั่นเองนะครับพร้อมกับการกลับมาของกิมมิคที่หลายๆคนคิดถึงนะครับอย่างการ Stride นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับซึ่งแน่นอนครับว่ารายละเอียดของการ์ดนะครับเดี๋ยวผมค่อยพูดแยกอีกทีนึงครับขออนุญาตพูดในส่วนของสินค้าก่อนนะครับซึ่ง Stride Deckset Chronojet นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะครับได้แก่ชุดธรรมดาครับที่มีมูลค่า 2,000 บาท กับชุดพรีเมียมที่มีมูลค่า 8,000 บาทนั่นเองนะครับโดยผมขออนุญาตเริ่มที่ชุดธรรมดาก่อนนะครับซึ่งชุดธรรมดานะครับก็ประกอบไปด้วย main deck 50 ใบพร้อมกับการ์ดอีก 9 ใบนะครับ Short Storage Box 1 กล่องนะครับก็คือกล่องใส่การ์ดที่ใส่ได้ 2 deck นะครับ Acrylic Fighter Coin 15 ชิ้น Fighter Coin Customize Seal 1 แผ่นนะครับที่มีอยู่ด้วยกัน 30 อันนะครับก็คือสติ๊กเกอร์นะครับเอาไว้แปะเหรียญนะครับก็คือเราต้องไปแปะเองนั่นแหละครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือของทั้งหมดในชุดธรรมดานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าชุดธรรมดานะครับก็จะให้การ์ดฟอยล์ระดับ Triple R สำหรับการ์ดใหม่นะครับในชุดนี้นะครับอย่างละ 1 ใบและรวมถึงกับ G Unit จะได้การ์ดระดับ SP อีกอย่างละ 1 ใบนั่นเองนะครับและชุดพรีเมียมนะครับซึ่งชุดพรีเมียมนะครับก็จะมีการ์ดใน main deck 50 ใบกับการ์ดอีก 9 ใบนะครับ Last Storage Box 1 กล่องนะครับและรวมถึงกับ Special Rubber Mat 1 ผืนนะครับก็คือ Playmat ยาง 1 ผืนเลยนะครับ Special Loader 5 ชิ้นนะครับก็คือ Top Loader นั่นแหละครับแล้วก็ Special Decoder 1 กล่องนะครับก็คือกล่องใส่การ์ดแบบพลาสติกแถบตีนตุ๊กแกนะครับและรวมถึงกับ Acrylic Fighter Coin 15 ชิ้น แล้วก็ Fighter Coin Customize Seal 1 แผ่นนะครับเหมือนกับชุดธรรมดานั่นเองครับก็คือเราก็ต้องเอามาติดสติกเกอร์เองนั่นแหละครับสำหรับเหรียญ15 เหรียญของเรานะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือ Premium Display Frame 1 ชิ้นนะครับก็คือกรอบใส่การ์ดนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าชุดพรีเมียมนะครับก็จะดีกว่าชุดธรรมดาหน่อยครับที่การ์ดใหม่นะครับของชุด Chronojet นะครับการ์ดทุกใบนะครับจะเป็นแบบ Triple R นะแตกต่างจากชุดธรรมดานะครับที่ว่าชุดธรรมดานะครับจะให้มาแค่อย่างละ 1 ใบนะครับแต่ว่าชุดนี้ให้มาทุกใบนะครับและรวมถึงกับ G Unit นะครับก็จะเป็น SP หมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับชุดนี้นะครับมันจะเล่นเกี่ยวกับกิมมิคของการ stride นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทั้ง Generation Break นะครับ G Unit นะครับก็จะกลับมาหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ากฎการ stride นะครับจะเหมือนกับพรีเมียมเลยครับก็คือใส่ G Unit ได้แค่ 16 ใบนะครับแล้วก็เราต้องทิ้งการ์ดที่มีค่าเกรดนะครับเป็นเกรด3นะครับหรือสูงกว่านะครับทิ้งจากมือนะครับเพื่อที่จะนำการ์ดจากใน G Zone นะครับมาทำการ stride นะครับและจบ turn นะครับเอาไปแปะกลับนะครับในสภาพหงายนะครับเหมือนกับการเล่น stride ในยุคของภาค G นั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าพูดถึง G Unit นะครับแน่นอนว่ากิมมิคที่กลับมาก็คือ Generation Break ก็คือความสามารถการ์ดนะครับที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีการ์ด G Unit นะครับหงายหน้าอยู่ในสนามหรือหงายหน้าอยู่ใน G Zone นั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่า Ace Card ของเราที่ใส่ใน ride line ของเรานะครับอย่าง Chronojet นะครับก็จะ skill นะครับเหมือนกับ Chronojet Dragon ใน Original Series แบบไม่ผิดเพี้ยนเลยครับเรียกได้ว่าตักแปะกันมาเลยนั่นเองครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าสำหรับใครที่อยากเล่น Chronojet นะครับก็สามารถใช้การ์ดนะครับที่มีรหัส GTD 01หมายเลข2 GTD 06หมายเลข3นะครับ GCB 04หมายเลข S10 และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ PR หมายเลข 405 มาใช้แทนได้นั่นเองครับเพราะว่า skill เหมือนกันอย่างกะแกะเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับด้วยความที่ Chronojet Dragon skill เหมือนกับแกะอย่างนี้หลายๆคนอาจจะกลัวใช่ไหมครับว่าแบบเฮ้ย G Unit นะครับจะ skill เหมือนเดิมหรือเปล่า และเราสามารถเอาแบบ Chronovisor Heritage Chrono Gear Groovy Chronos Command อะไรอย่างนี้มาใส่ใน deck ของเราได้หรือเปล่านะครับใน D Standard บอกว่าไม่ครับ เพราะว่า G Unit ใน D Standard ณตอนนี้นะครับมีแค่ 2 แบบเท่านั้น และสามารถ stride ได้กับ Chronojet Dragon เท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า G Unit ทั้งหมดนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเขาไม่ย้อมแมวครับเพราะว่าจะมาพร้อมกับความสามารถใหม่ครับซึ่งเดี๋ยวรอลุ้นในรายละเอียดในอนาคตแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเรามาดูการ์ด list กันบ้างดีกว่าครับซึ่งนี่ครับก็คือการ์ด list ของเรานั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ชัดครับว่ามี unit หลายตัวนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Chronojet Upstream Steam Bread นะครับ GG นะครับหรือแม้กระทั่งการ์ดที่จะกลับมาเป็น ride line ของเรานะครับอย่าง Smoke Gear Dragon Maser Gear Dragon และก็ Chrono Drun นั่นเองครับซึ่งเอาตรงๆนะครับ Smoke Gear กับ Maser Gear ผมมองว่า art ค่อนข้างเท่นะครับแต่ Drun นี่คืออะไรของมันวะคือ art มันแบบเห่ยมากๆเลยครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับ PG ที่เป็น waifu ของใครหลายๆคนนะครับอย่าง Steam Maiden Arlin นะครับก็ reprint มาในชุดนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็น PG ที่ art ใหม่ชื่อใหม่แต่ skill เดิมนั่นเองนะครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือนั่นแหละครับซึ่งการ์ดที่ผมโชว์ใน insert นะครับไม่ใช่การ์ดจริงนะครับเป็นแค่ custom card นะครับที่ผมให้ FC ผมใน Discord นะครับทำให้ผมนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าน้องเขาทำมาได้แบบน่ารักมากๆเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าชุดนี้พิเศษมากๆเลยครับก็คือ Over Trigger นะครับอย่างกาเมเชลนะครับซึ่งก็คือ Over Trigger ปังกรของ Dark State นะครับจะ reprint มาในชุดนี้ด้วยนะครับและรวมถึงกับ Trigger วานิลาจากชุด DBT06 ก็ reprint มาในชุดนี้ด้วยเช่นกันนะครับและแน่นอนครับว่า G Unit ในชุดนี้นะครับที่จะให้มา 8 ใบนะครับก็ได้แก่ Chrono Dragon Next Stage และก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือมังกรกะลาอวกาศ Fate Rider Dragon นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ากิมมิคของ deck นี้นะครับไม่ได้มีแค่การ stride กับ Generation Break อย่างเดียวนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะสังเกตแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าทำไม Chronojet Dragon ถึงมี base พลังแค่ 11,000 นะครับมันจะเอาไปสู้กับ deck อื่นได้ไงวะแต่ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งกรีดร้องนะครับเหมือนน้องบูมเมอร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับกิมมิคใหม่ที่มีแค่เฉพาะ Stride Deck Set นี้นะครับอย่าง Crest Chronojet Dragon นั่นเองนะครับ ซึ่ง Crest นะครับเราจะได้ในตอนเริ่มเกมครับและเราจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ Vanguard ของเรานะครับ ride เป็น Chronojet Dragon แล้วเท่านั้นนั่นเองครับเรามาดู 4 skill ที่งอกขึ้นมาเพิ่มให้กับ Chronojet Dragon กันเลยแล้วกันนะครับซึ่ง skill แรกเป็น skill con นะครับก็คือเราสามารถ stride ได้นะครับแต่ว่าเราไม่สามารถ ride การ์ดเกรด3หรือสูงกว่านะครับที่ไม่มีชื่อ Chronojet อยู่ในชื่อการ์ดได้กับ Effect 2นะครับก็คือ Effect Con เหมือนกันนะครับก็คือพลังพื้นฐานของเกรด3ติดชื่อ Chronojet ของเรานะครับจะเป็น 13,000 นะครับซึ่ง base พลังเปลี่ยนเป็น 13,000 นะครับก็จะเกิดขึ้นกับ heart card ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งก็คือเวลาเรา stride นะครับ 15,000 นะครับก็จะเป็นผลรวมเป็น 28,000 จาก 26,000 นั่นแหละครับ และก็ skill 3นะครับซึ่งเป็น skill con อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือใน turn ของเรานะครับถ้าเรามี vanguard เกรด3หรือสูงกว่านะครับติดชื่อ Chronojet นะครับแถวหน้าของเรานะครับทุกใบนะครับจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน G Zone นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าเป็นการ buff ให้กับ Chronojet นะครับเพราะว่า Chronojet นะครับไม่มี Persona Ride นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับการที่ Crest นะครับมอบเทคบวก 5,000 ให้แถวหน้าของเราตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน G Zone นะครับผมมองว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับและบอกตามตรงเลยว่าผมก็คงไม่คิดหรอกครับว่าจะมี deck ไหนเล่นยื้อให้ deck ของ Chronojet Dragon นะครับมี G หงายหน้าอยู่ 8 ใบเพื่อที่มันจะได้บวก 40,000หรอกครับท่านผู้ชมโดยส่วนตัวผมนะครับและ text สุดท้ายนะครับก็คือ text auto นะครับก็คือเมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของเรานะครับเลือก rear guard เกรด 3 หรือสูงกว่าของเรา 1 ใบนะครับเพิ่มหรือลดเกรดของการ์ดใบนั้นให้เหลือแค่ 0 นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเอฟเฟกต์สุดท้ายของ Crest นะครับผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีกิมมิคเกี่ยวกับ Time Leap อะไรมาเล่นหรือเปล่าเกี่ยวกับ deck นี้นะครับก็บอกได้เลยว่าถ้ามี Time Leap มาเล่นด้วยเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่แบบมันไม่น้อยเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับ Stride Deckset Chronojet ที่ปล่อยออกมาทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่า skill แต่ละใบนะครับจะออกมาได้เฟี้ยวแค่ไหนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ฟังผมพูดมาจนถึงตอนนี้ครับแล้วอยากจะกรีดร้องครับว่าจะเกิดการรีจักรวาลอีกหรือเปล่านะครับแน่นอนครับว่ามาฟัง perspective ของผมกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งกรีดร้องแบบน้องบูมเมอร์นะครับ บอกตามตรงเลยครับว่า Stride Deck Set Chronojet นะครับส่วนตัวผมผมมองว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยๆครับมันช่วยดึงความ nostalgia เกี่ยวกับ G Unit ในช่วงที่ผมเล่นการ์ดยุค G กับเพื่อนของผมในวัยเด็กนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยครับแต่ถ้าเกิดในพูดในเชิงของว่ามันจะรีจักรวาลอีกไหมเหรอครับผมบอกได้เลยครับว่าไม่สักทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับผมมองว่า Stride Deck Set นะครับจะอารมณ์คล้ายๆกับบล็อกของ Sanctuary Guard Dragon นะครับของภาค V หรือไม่ก็เซตมาเจสเลยครับที่ออกมาทีนึงนะครับแล้วก็กว่าจะออกของ support ก็รอไปชาติเศษนั่นแหละครับและบวกกับการที่ของเสริมของ Dark State ตั้งแต่ชุดแรกยันชุดล่าสุดนะครับเกือบ 90% นะครับจะเล่นกับ soul ซะเป็นหลักนะครับเรียกได้ว่ามันแค่จะเอามาใช้เล่นกับ Chronojet ได้น้อยมากๆเลยนะครับนี่ขนาด skill card ยังไม่ออกนะครับผมก็เลยมองว่าแบบ deck นี้นะครับมันจะเป็น deck ที่แบบเก่งด้วยตัวของมันเองซะมากกว่านะครับในส่วนตัวผมเกี่ยวกับ Stride Deck Set Chronojet นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับทำไมถึงเลือก Chronojet เป็น Encounter Card นะครับอย่างแรกนะครับถ้าย้อนกลับไปนะครับดู Encounter Card จากชุดก่อนๆนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการ์ดจาก Nation Dragon Empire กับ Creator Sanctuary นะครับก็ได้แก่ Phantom Blaster Dragon Majesty Lord Blaster นะครับและก็ Dragonic Overlord นั่นเองนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าบูชิเองเนี่ยก็อยากจะหา Encounter Card ใหม่ๆนะครับเพื่อมาสร้างสีสันให้กับ Vanguard D Standard นะครับก็เลยเลือก Chronojet Dragon นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น choice ที่ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งครับเพราะว่าเป็น unit ยอดนิยมที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะครับใน Dark Zone นะครับหรือ Dark State นะครับแค่อย่างสุดท้ายนะครับกับ Gimmick Stride นะครับทำไมถึงเอามาใน D Standard นะครับแล้วก็การ์ดในอนาคตของ D Standard จะมี Stride อีกไหม ซึ่งแน่นอนครับว่าผมพร่ำมาขนาดนี้แล้วนะครับก็บอกตามตรงเลยว่าคงไม่น่าจะมีหรอกครับเพราะว่าผมมองว่านะครับ Stride นะครับน่าจะเล่นแค่เฉพาะกับ Chronojet นะครับเพราะว่าอ้างอิงจากไลฟ์นะครับของวันที่ 16 นะครับคือเขาพูดถึงว่า Stride เล่นได้แค่กับ Chronojet Dragon ประมาณ 5 รอบเศษๆแล้วนั่นเองครับซึ่งผมมองว่า Stride นะครับก็น่าจะมีแค่เฉพาะกับ Chronojet Dragon นะครับและที่เหลือนะครับก็จะไปเล่นกันอย่างอื่นแทนนะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า Stride นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่ดีมากๆเลยครับที่เอามา introduce ใน D Standard นะครับเพราะว่าเผื่อใครนะครับอยากเล่นพรีเมียมนะครับแน่นอนครับว่าการเล่น G Unit ใน format D Standard นะครับมันค่อนข้างเข้าใจง่ายกว่าการเอา G Unit ไปเล่นใน format V Premium ใช่ไหมล่ะครับแน่นอนนะครับว่าสายหลายคนนะครับก็ drop จากภาค G มาเยอะนะครับและถ้าเกิดเราอยากจะแนะนำคนนะครับให้เล่น D Standard ก็สามารถแนะนำ Stride Deckset Chronojet ให้เขาเล่นได้นั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็ยังเคยชินกับกิมมิคเก่าๆอย่างการ Stride และก็ Generation Break นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าโดยส่วนตัวผม Stride Deckset Chronojet ผมซื้อไหมผมบอกตามตรงเลยว่าผมซื้อครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าผมเองก็มารีวิวให้ท่านผู้ชม และก็ผมเองก็อยาก nostalgia ระลึกถึงความหลังเกี่ยวกับการเล่น Stride ด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย